ค่ะ กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะ ค่ะ อาจารย์จงเฮงนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่ามีคนฮ้องบอกเลขเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็ได้ยินคนโซกันเรื่องเลขอีกเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ ความฝันของอาจารย์จงเฮงเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของอาจารย์จงเฮงพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
ครับ สวัสดีค่ะ อาจารย์จงเฮงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะ เพิ่นสิให้แนวทางตัวใดค่ะ ก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของอาจารย์จงเฮงค่ะ ฝันว่าจังไดค่ะอาจารย์
ห่วย ฝันว่าเด็กน้อยมันเล่นกัน มันเล่นไล่หยอกกันสนั่นอยู่ อันว่า มา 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 มาเข้าแถว มันว่า
ค่ะ
เข้าแถวกัน มันว่า จัดเป็นระเบียบ มันว่า ได้ยินแต่เสียงมันเด้ มันคุยกันเด็กน้อยม่วนนะ เล่นกันสนั่น จัดแถวเป็นระเบียบ มันว่า นับให้มันถืกเด้อ มันว่า บาดนี้ผู้หนึ่งว่า 15 มันว่า ผู้หนึ่งว่า 16 ว่าซั่น ผู้หนึ่งว่า 17 มันว่า
ค่ะ
มันว่ามันบอกกันนับ
เพิ่นจัดแถวบ่ค่ะ
เออ จัดแถวเพิ่นว่า เรียงเป็นระเบียบเพิ่นว่า
15 16 17
เออ
แต่ว่าหนึ่งอิหยังบ่พากันนับ
บ่
ข้ามเลย
มันนับจังซั่น
ค่ะ
มันนับกันแล้วมันก็พากันมิดไปเอา มึงนับหยังล่ะสู มันบ่ปาก ขึ้นไปถามมัน
ค่ะ
มึงนับหยังกันล่ะสู มึงนับอีหยัง มึงเฮ็ดหยัง ห่วย ผู้ใดล่ะโทรมาอีก
หลายคนบ่อาจารย์
ห่วย มันเล่นกันหลายคนอยู่ได้ มันเล่นกันสนั่นอยู่ มันเอิ้นกันไปจัดแถวนับ
ค่ะ
นับให้มันถืกเด้อ มันว่า มันว่ากัน
ค่ะ
มันนับไปฮอดสามคนมันหยุด ก็เลยว่า ห่วย กูฝันตัวนี่ว่า กูละว่าแม่นมึงมานับกันหยังเด็กน้อย มึงว่าขึ้นมา ห่วย ฝันเว้ยเว้ยว่ะ โอ้ ว่ะ
15 16 17 เพิ่นว่าบ่
เออ นั่นว่านับ นับให้มันถืกมันว่า
ค่ะ ก็เป็นจักคนค่ะอาจารย์ เด็กน้อย
ว้าย มันโดดเด่นกันหลายคนอยู่ จักแม่นเจ้าของก็บ่ได้สนใจ มันอยู่ในความคือจังมืดๆ แบบว่ามันในความฝันน่ะนะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
มันเป็นในความฝัน
แต่ว่าให้อาจารย์ตีนี่ก็คือสิตี
เอาคือเขานับนี่แหล้ว
เป็นเด็กน้อยนับนี่บ่
เนาะ มันนับตัว
ค่ะ 15 16 17 เนาะอาจารย์
เออ 15 16 17 มันว่า
ก็เป็นเด็กน้อยที่ซุ่มเคยบอกเลขบ่อาจารย์
ว่าแม่นๆ อยู่ เสียงมันคุ้นหูแหม
ค่ะ
บ่พลาด
เด็กน้อยที่เตะลูกบอลนั่นเนาะ
แม่น
ค่ะ
ว่าแม่นเสียงแนวนั้นล่ะ คุ้นๆ หูโตก็จักแม่นนอนอยู่จังได๋ดอก เป็นเคิมๆ แบบ เดี๋ยวไปบ่เห็น มันเป็นคือทรงมืดๆ ไปจังซั่นนะ
อ๋อ
มันแม่นมันสิแจ้ง
ค่ะ
ค่ะ
ในความฝันน่ะ
ค่ะ
เพิ่นมีจักคนเกาะเที่ยวนี้
ว้าย หลายคนอยู่ มันเล่นส่ำเก่ามันนั่นล่ะ
ส่ำเก่า มันเล่นกันแบบ เป็นผู้หญิงม่วน ผู้ชายนั่นบ่
เออ
รวมๆ กัน
เออ มันเอิ้นกันมาจัดแถวมัน
เพิ่นเล่นอยู่ไสก็อยู่ข้างบ้าน
จักแม่นบ่อนใดนอนนี่นะ เฮานอนอยู่จักแบบว่า เฮาคิดว่าแม่นเฮาบ่ได้ฝันเด้ เฮาว่าแม่นเรื่องอีหลี เมื่อขึ้นมา ห้วย มันเป็นความฝันตัวนี้วะ
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็จำบ่ได้ว่าจักอยู่หม่องใด
จำบ่ได้ว่าอยู่ไส บาดนี้มันก็ฝันก่อนกันไปอีกเนาะ ต่อคืนไปอีก ฝันว่าเขาคุยกัน เขาว่า นี่ซุมผู้เฒ่าดอกนี่ เขาคุยกันแบบว่า เขาเว้าเรื่องเลขเรื่องเบอร์นี่ละ
ค่ะ
903 เพิ่นว่า ผู้หนึ่งว่า 903 โอ้ย ของเฮา 905 เด้ เพิ่นว่า
ค่ะ 903 905
เออ
เป็นผู้เฒ่าคุยกันเนาะ
เออ นี่พวกผู้เฒ่าดอกคุยกันนั่น
แต่ว่ามีทั้งผู้ชายผู้หญิงปนกันแม่นบ่คะ
แม่น แม่น
ค่ะ ปนกัน บาดนี้ก็เว้ากันคุยกันเรื่องเลขบ่อาจารย์
แม่น
คุยกันเรื่องเลข
903 กับ
ของไผ 905 ของมันจังซี่บ่อาจารย์
เออ เออ เขาคุยกันว่าจังซี่ล่ะ เขาบอก
903 แล้วก็ 905 เนาะ
เออ ลองเบิ่งไว้
ค่ะ
ถ้ามันแม่น
มีผู้ชาย ผู้เฒ่าผู้ชาย ผู้เฒ่าผู้หญิงจังซี่บ่
อยู่นำกันล่ะ ปนเปื้อกันไปนั่นล่ะ ตามความเขาเจ้านั่นล่ะ อยู่บ้านเมืองเขานั่นตั๊วคือ
ค่ะ
มันหูเมื่อขึ้นมา มันเป็นความฝัน มันบ่แม่นเมืองเฮาเด้ ก็สิเมืองผีไปซั่นตั๊ว
เนาะ
มัน
ผีโซกันเรื่องเลขเนาะ
เออ เขาคุยกันให้เฮาก็ได้ยิน เขาก็สิพิธีมาคุยให้เฮาได้ยินนำก็บ่ฮู้ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ 903 905
ค่ะ
ลอง
ตัวนี้ เบิ่ง ที่ผีคุยกันแน่นอนนี่ โซกันแน่นอนซุ่มนี่
ผีเนาะ ผู้เฒ่าคุยกันเนาะอาจารย์เนาะ
903 นี่ก็ 905
จังว่าให้เอฟซีเพิ่น คันเพิ่นมักก็ให้เพิ่นจัด บ่มักก็ให้เพิ่นผ่านนะ มันตามความฝันเนาะ
ค่ะ ค่ะ เป็นฝันสองตอนเนาะ
ฝันสองตอนก็เลยบอกมันสิคลิปสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ
แต่ว่าเอื้อยน้องมาบ่คะอาจารย์เที่ยวนี้
ก็มาอีกตัวละ บอกให้ฟังอีกได้เนาะ
ฝันเห็น
ผีเอื้อย
ฝันเห็นผีเอื้อยผีน้องบ่อาจารย์งวด
เห็นแต่อีเอื้อยมันนี่ล่ะ แต่ว่าฝันมันก็คิดว่าอายุเพิ่นพุ้นน่ะ แต่ว่าจักมันแม่นบ่แม่นเนาะ ความฝันเห็นเนาะ ฝันเห็นเพิ่น เดี๋ยวไปเห็นอยู่เฮือนเพิ่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็
ฝันเห็นเลาะอยู่หน้าเฮือนง่อมๆ อยู่
ค่ะ
เห็นตาเอื้ออีกบ่
ที่อาจารย์เอาบ้านเลขที่ลงเนาะ
เออ บ้านเลขที่
กับอายุเพิ่น คลิปก่อนหน้านี้เนาะอาจารย์เนาะ
เอาลงไปแล้วล่ะ ค่ะ ฝันลาวโดนแล้ว ฝันเห็นลาวโดนแล้ว
ค่ะ
ก็ได้ยินว่าลูกสาวลาวนั่นถืกเลข เพิ่นมาบอกลูกสาวเพิ่นบ่
ห้วย เพิ่นบอกลูกสาวเพิ่นถืกเรื่อยอยู่ได้ แต่เพิ่นบ่มาบอกเฮาจักเทื่อ
โอ้
แต่กับลูกสาวลาวฝันเรื่อย มื้อนั้นก็ฝันว่าเอาเงินเอาหยังมาให้นี่ล่ะ
ค่ะ
ลูกสาวลาวลองไปถามเบิ่งเด้อ อีนั่นมันฝัน
เพิ่นฝันแม่น
ได้ยินแต่ว่ามันซื้อลอตเตอรี่ตอรี่อยู่ โตก็เลยบ่อยากสอเขา ย้านไปขัดโชคขัดลาภเขา
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าได้ยินอาจารย์ว่าลูกสาวเพิ่นถืกเบิดทุกคน
เที่ยวบางหันหันว่าตอนออก 00 หันว่า
เขาก็ได้
แบบ
เออ เขาได้
หลายใบเลยเนาะ เออ ได้ยินแต่ว่าได้
แต่ว่าก็เขาก็ได้ แต่ว่าเขาบ่ได้มาบอกให้ฟัง เขาเฮ็ดงานอยู่อำเภอพุ้น
เพิ่นถืกเทิงล่างเทิงบน เพิ่นว่า
แม่น งวดนี้ อีนี่มันก็ถืกอยู่
เลขหน้าหรือว่าเลขอิหยัง
อีนี่มันก็ถืกลอตเตอรี่อิหยังบุนี่ 3223
เออ นั่นน่ะ ได้ยินว่าถืกเลขหน้าหรือเลขอิหยังนี่ล่ะ เพิ่นว่า สามตัวนั่น
มันว่ามันถืก
ค่ะ
ซื้อนำป้าเขา เขาหลายไปซื้อนำป้าเขาอยู่อยุธยานี่
ค่ะ
อีนี่มันฝัน
ให้เอาใบลอตเตอรี่ออกให้เลยเนาะ
เออ
มันได้ไปซื้อ
แม่น
งวดนี้เพิ่นฝันบ่อาจารย์
มันฝันอยู่ ลองไปถามมึงเด้อ
ค่ะ เดี๋ยวสิ
เพิ่นได้เว้าให้ฟังบ่ ว่าฝันจังใดบ่
มันฝันเกี่ยวแม่มันนี่ล่ะ โตก็เลยบ่อยากสอเขา อ๋อ แนวเฮาบ่มักถามของมันนะ
ค่ะ
มันฝันแล้วมันมาเว้าให้ฟัง เฮาก็ฟังไปซื่อๆ เฮาก็บ่จำนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีส่ำนี่เนาะค่ะ อาจารย์เนาะ
เออ มีส่ำนี่ล่ะ ลองเบิ่ง คันมักก็จัด บ่มักก็ผ่าน
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะ ค่ะ อาจารย์จงเฮงนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันว่ามีคนโสกันเรื่องเลขเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันว่า มีคนฮ้องค่ะ ฮ้องบอกเลข เพิ่นก็สงสัยว่าบ่แม่นคนค่ะ ผีโสกันเรื่องเลขเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็ให้แนวทางมาเนาะค่ะ ตัวเลขเพิ่นก็ 1516 ค่ะ 17 903 905 ค่ะ วันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ไปกับความฝันของอาจารย์จงเฮงค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ ถ้ายังบ่ทันกดติดตาม เจ๊คำก็ขอฝากช่องเจ๊คำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะ มีแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขเด็ดๆ อยู่หม่องใด เจ๊คำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ๊คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ